ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานของบริษัทพรเจริญช่างคิดครับ ได้นำผานหัวหมูขนาด2หัวหมูครับ มามอบให้ลูกค้าอยู่ที่ บ้านโนนดู อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีครับ ใส่ครับรถแทรกเตอร์ขนาด34แรงครับของคูโบต้าครับ ใส่ ผานหัวหมูขนาด2หัวหมู ของบริษัทพรเจริญช่างคิดครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังลองอยู่ครับ ดินก็ค่อนข้างจะนิ่มแน่ละครับเพราะว่าถือฝนลงอยู่ช่วงระยะหนึ่ง ครับตัวนี้แปลงนี้เพิ่นใส่ฝานไถไว้ก่อนแล้วครับมันเลยเบิ่งบ่ดีปานใดครับ อีหลีแล้วครับเป็นฝานที่ ถ้าเป็นหัวหมูไถโดยเฉพาะครับมันจะดีกว่านี้ครับเพิ่นเอาฝานลงไว้ก่อนแล้วครับ ซ้ำกับยงเฟื่องไว้ มาไถขี่เก่าเพิ่นครับ มันก็ดูเบิ่งบ่ดีปานใดครับ ครับลูกค้าท่านใดสนใจครับฝานหัวหมู ไถกบตอซังครับของบริษัทพรเจริญช่างคิดครับ สั่งได้ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ทีมงานของบริษัทจะนำส่งมอบให้กับลูกค้าครับ พร้อมกับติดตั้งแนะนำครับวิธีการใส่ครับให้กับลูกค้าครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังลองอยู่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจฝานหัวหมูไถกบตอซังครับ ติดต่อได้ที่บริษัทพรเจริญช่างคิดครับอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี